สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยเป็นไงกันบ้างเก็บเลเวลไปถึงเลเวลไหนกันแล้วเห็นช่องแชทเนี่ยโอ้โหคุยกันสนุกสนานยาวเหยียดกันเลยทีเดียว ใครที่เข้ากิลผมมาแล้ว ยังไม่ได้เข้าไลน์กลุ่ม กรุณา add ไลน์กลุ่มด้วยนะผมโชว์ไว้ที่ หน้า ไอ้ตรงอันเนี้ย clan ไอ้หน้ากิลอ่ะ อันนี้ชื่อไลน์กลุ่มนะ ใครที่ยังไม่เข้ามาด้วยมารายงานตัวแล้วก็มารู้จักกันสักนิดนึงเผื่อว่าเวลาจะไปกิจกรรมไปนัดกันไปลงหอไปทำ quest ไปเปิด map แบบเนี้ย มันจะได้ง่ายเวลาติดต่อกันแล้วเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยแต่ละคนชื่อเล่นอะไรชื่อตัวละครอะไรแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวถ้ากิลมันขยายก็น่าจะรับคนเพิ่มได้ผมก็ไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ <laughs> เพิ่งตั้งกิลวันก่อนเต็มแล้ว <laughs> ว่าแล้วเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่าว่า เฮ้ยฉันจะต้องแลกอะไรการแลกกิจกรรมเนี่ยมันเป็นกิจกรรมเดียวกับตอนที่ผมเล่นอยู่ไต้หวันและผมก็เผลอทำผิดพลาดไปซึ่งผมจะเอาความผิดพลาดนี้มาบอกทุกคนว่าสิ่งที่ทุกคนควรจะแลก ควรจะแลกอะไรเป็นลำดับแรกและอะไรที่ไม่ควรไปเสียเวลากับมัน อย่างแรกเลยนะถ้าเราคลิกเข้ามาอุ้ยมันมีของล่อตาล่อใจหลายอย่างมากผมอยากจะแนะนำเป็นของชิ้นนี้ที่ทุกคนควรจะแลกก็คือยานพาหนะ ทำไมต้องเป็นยานพาหนะ เพราะว่ายานพาหนะเนี่ยถ้าเราสะสมได้เยอะๆเราจะมีความแตกต่างจากผู้เล่นท่านอื่นที่ไม่มียานพาหนะเลย หากว่าเราคลิกเข้ามาที่นี่นะหัวข้อพาหนะ ทุกคนจะเห็น status ด้านข้างเนี่ย ที่มันเป็นตัวคูณอยู่ การคูณดังกล่าวเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าตัวเลขแต่ละตัวมาจากไหน20015มันคือตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหม200 10 200 15แสดงว่าถ้าเรา up status ของยานพาหนะขึ้นไปมันก็ตัวเลขดังกล่าวมันจะเด้งมาที่หน้าสถานะตรงนี้ แล้วตัวเลขพวกนี้มันก็จะคูณกับจำนวนยานพาหนะที่เรามี แสดงว่าถ้าเรายิ่งมียานพาหนะเยอะเท่าไหร่ ตัวคูณ status จะยิ่งมากเท่านั้น นี่ขนาดมี4ตัวนะ ยังได้ 1.04 ถ้าเราเอามาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งอาจจะเป็น 1.05 หรือเปล่า แต่อย่าลืมนะว่ายิ่งตัวเลขมากเมื่อเราคูณกับตัวเลขข้างหน้าแล้ว status ดังกล่าวมันก็จะได้เยอะขึ้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่า เราควรจะแลกสัตว์ขี่ยานพาหนะเนี่ยเป็นลำดับแรก แล้วอย่างที่สองเราควรจะแลกอะไร อันที่สองแนะนำให้แลกยันต่างมิติ อันเนี้ย จะทำให้พวกคุณเลเวลไวมากยานต่างมิติมันก็จะใช้เนี่ยเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย แล้วเลเวลก็จะพุ่งแบบปีดพุ่งปีดพุ่งปีดพุ่งปีดเลยไม่ใช่พุ่งแค่เราคนเดียวนะพุ่งทั้งคนแล้วก็พุ่งทั้งขุน คือมันเข้าแค่ดันเดียวแต่ได้ถึง4 4 5ตัวละครคือตัวเราแล้วก็ขุนอีก4ตัวคุณอยาก พาขุนตัวไหนขุนที่รักของคุณน่ะเข้ามาคุณลากเข้ามาให้หมดเลยมายืนเฉยๆแป๊บเดียวก็เลเวล30-40แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ควรจะแลกเป็นลำดับที่2อย่างที่3ที่อยากจะแนะนำก็คือ ที่รีเต่าทอง ทำไมน่ะหรอเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะช่วยคุณได้เยอะคุณกำลังตามหา สร้อยขุนพลตัวไหนอยู่ไหมหรือตอนนี้คุณกำลังตามหาม้วนขุนพลอยู่หรือเปล่าอย่าลืมว่าม้วนขุนพลมีความสำคัญมากนะเพราะอะไรมันเอามาเสริมแก่งขุนพลได้เสริมแก่งยังไงตรงหัวข้อนี้เลยหลายผู้เล่นใหม่น่าจะยังไม่รู้ เนี่ยอย่างอันเนี้ย ถ้าเราคลิกเสริมแก่ง เห็นไหมเราจะได้ status เพิ่มขึ้นมา แล้วเมื่อเราเสริมแก่งอีกครั้งหนึ่ง ปั๊บเห็นไหมเราก็จะได้ status เพิ่มขึ้นมาอีกแต่ทีเนี้ยเราจะไปติดปัญหาตรงดาวที่3ดาวที่3ของขุนพลต้องใช้อะไรใช้ม้วนขุนพล นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเอาที่รีเต่าทองมารีหาม้วนขุนพลแต่ถ้าคุณยังไม่ได้สร้อยขุนพลเนี่ย ที่จะต้องเอาไปจุติหนึ่ง ให้คุณมารีหาสร้อยก่อน แต่ถ้าคุณมีสร้อยแล้ว เอาไป up status ขุนโดยการเสริมแก่ง นี่ ลำดับแรกนะก็คือยานพาหนะ อันนี้แตกต่างมากตอนช่วงที่ผมเล่นเซิร์ฟไต้หวัน พอระยะเวลาผ่านไปได้ประมาณปีหนึ่งคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างคนที่มีสัตว์ขี่กับไม่มีสัตว์ขี่ตัวคุณแตกต่างกันเยอะมาก และลำดับต่อมาถ้ามีเหลือนะเหรียญพวกนี้แต่ผมคิดว่าแค่คุณแลก3อย่างเนี้ยแบบเต็มแม็ก ก็แทบจะไม่เหลือแล้วถ้าเหลือคุณเอามาเดินลูกเต๋าดีกว่าแต่ลูกเต๋าเนี่ยถ้าไม่จำเป็น ไม่อยากให้เอามาเดินเพราะตอนนั้นที่ผมเล่นเซิร์ฟไต้หวัน เพื่อนๆเนี่ยไม่มีใครเดินลูกเต๋าเลยนะมีผมอยู่คนเดียวที่เดินลูกเต๋า แล้วคือได้มาเท่าไหร่ผมก็เปิดเอามาแลกลูกเต๋าหมดกลายเป็นว่าเพื่อนเนี่ยได้ของในเนี้ยไปเกือบทั้งหมดแต่ผมได้แค่เดินลูกเต๋าอย่างเดียวซึ่งดูแล้วมันไม่คุ้มแล้วก็ ไม่คือมันเสียเวลาที่เราเปิดฟาร์มทั้งวันทั้งคืน มันพาเราไปถึงฝั่งฝันไหมไม่ถึงนะ ทุกคนดูรอบจำนวนรอบที่ เราจะต้องเดิน ถ้าให้สูงสุดผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน100รอบหรอก <laughs> ต่อให้คุณจะฟาร์มทั้งวันก็เป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ อยากแนะนำเลยก็คือนี่แหละ ตัวเนี้ย ยานพาหนะ ถ้าคุณไม่เดินลูกเต๋าต่อมาคุณจะแลกอะไรเอาเป็นเหรียญดวงวิญญาณก็ได้แต่เหรียญดวงวิญญาณเนี่ยมันใช้แต้มค่อนข้างเยอะอันที่ไม่อยากแนะนำเลยก็คือ ม้วนสุ่มอาวุธ อย่าแลกเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในเราจะเปิดได้ม้วนสุ่มตัวไหน รอเป็นใบเลือกดีกว่า รองลงมาเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่เอาทั้งเหรียญดวงวิญญาณไม่เอาทั้งม้วนสุ่มอาวุธคุณมาแลกบัตรสุ่มขุนพลดีกว่าเพราะบัตรสุ่มขุนพลคุณยังจะได้อีกหนึ่งเด้งหนึ่งเด้งยังไงคือจำนวนที่คุณสุ่มตรงเนี้ย เห็นไหม สุ่มวิญญาณสุ่มครบ100 ครั้งคุณก็ได้เหรียญคืนไปอีก แบบนี้มัน work กว่าเท่ากับว่าได้2เด้ง มันก็น่าจะหมดอยู่แค่นี้แล้วสำหรับกิจกรรมรอบนี้และมันเหลือเวลาแค่7วันเท่านั้น ลองคำนวณดูนะถ้ากิจกรรมหมดลูกเต๋าไม่ใช่ไอ เหรียญปาโตเย่าเนี่ยมันก็จะไม่ drop แต่ว่าเจ้าตัวแลกของรางวัลเนี่ยมันยังอยู่ให้แลกอีก21วัน มันไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปพร้อมกับกิจกรรมลูกเต๋ายังอยู่ครบถ้วนทุกประการ ตอนนี้ผมก็เนี่ย พยายามกำลังเก็บสะสมอยู่ อ่ะผมลองเปิดทั้งหมดแล้วนะแต่ยังไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะแลกได้ไหม ยังไม่พอ เก็บอีกนิดนึงก็น่าจะได้แล้วคืนนี้ฟาร์มอีกครั้งหนึ่งคิดว่าน่าจะแลกได้แล้วล่ะสำหรับยานพาหนะตัวนี้แต่ว่าพอขี่แล้วอาจจะไม่ได้ดูดีมากเท่าไหร่เพราะเราจะขึ้นไปอยู่บนหลังของมัน หรือถ้าใครนึกภาพไม่ออกลองดูน่าจะมีคนแลกไปแล้ว แต่แนะนำเลยว่าสะสมสัตว์ขี่คุณจะเป็นอะไรที่แตกต่างมากเมื่อระยะเวลาผ่านล่วงเลยไปโอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย